สำหรับการทดลองการตกอย่างเสรีของวัตถุนะครับ เป็นการทดลองที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็น่าสนใจ แต่ว่าหลักการเนี่ย ง่ายมากนะครับ แต่ การ set up อุปกรณ์เนี่ย ค่อนข้างต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ โดยที่การทดลองการตกอย่างเสรีของวัตถุเนี่ย ง่ายๆ คือเราจะปล่อยลูกเหล็ก นะครับให้ตก แล้วก็จับเวลาว่า ระยะ ทางที่ลูกเหล็กเคลื่อนที่ไปได้เนี่ยนะครับที่เราจะเซตไว้เนี่ยนะครับจะใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะแล้วเราก็เปลี่ยนระยะทางนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ดูเวลาที่ลูกเหล็กใช้ในการเคลื่อนที่นะฮะในระยะเวลาที่เราเซตไว้ แล้วก็เราจะพบว่า เราสามารถอธิบายการเคลื่อนที่นี้ได้จาก delta y เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 gt กำลัง2โดยที่ g เนี่ยเป็นความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมครับเราจะทำให้การวิเคราะห์ของเราง่ายขึ้นด้วยการทำให้ u เป็น0เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปล่อยลูกเหล็กให้ เริ่มตกที่ แนวแสงแรกพอดีเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ u เท่ากับ0เราจะได้ว่า delta y เนี่ยเท่ากับ1ส่วน2 gt กำลัง2นะครับเราก็เอาข้อมูล delta y กับ delta t ที่ได้เนี่ยไปวาดกราฟระหว่าง delta y กับ delta t กำลัง2นะครับ ความชันของกราฟที่ได้เนี่ยเราควรจะได้กราฟเส้นตรงนะครับ แล้วก็ความชันที่ได้เนี่ยควรจะเป็น1ส่วน2 g นะครับแล้วก็เราไปหาค่า g ได้นะคอนเซปต์ตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็การทดลองนี้เนี่ยเป็นการทดลองที่ แนะนำในหลักสูตร A-level ของประเทศอังกฤษนะครับ เป็น Core Practical นะครับ เริ่มที่การเซตอุปกรณ์การทดลองนะครับ เรา ในอุปกรณ์ในการทดลองนี้เราจะใช้เกจทั้ง 2 ตัวนะครับ photogauge ทั้ง 2 ตัว gauge 1 gauge 2ใช้ รางยึดนะครับ หรือว่า bracket ที่มีสเกลบอกไว้นะครับ ใช้ power adapter สายเชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง gauge 1กับ gauge 2แล้วก็ชุดน็อตแล้วก็สกรู แล้วก็ตัวแปลง photogauge ให้กลายเป็นอุปกรณ์ปล่อยการตกอย่างเสรีนะครับ เราเริ่มจากการ ยึดเจ้าตัว photogauge เนี่ยนะครับเข้ากับ ตัว รางยึดนะครับ โดยการใช้ชุดน็อตสกรู การประกอบตัว photogauge นะครับเข้ากับ ตัวน็อตกับสกรูเนี่ยนะครับให้เอาด้านของ photogauge ที่มีช่องสำหรับใส่สกรูนะครับ หันเข้าหาตัว bracket นี่นะครับ แล้วก็ให้เกจหนึ่งเนี่ยครับอยู่ ใกล้กับแนวศูนย์มากที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวสกรูที่ใช้เนี่ยนะครับ ให้ สวมแหวนรองเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อทำให้การยึดระหว่างสกรูกับ bracket เนี่ยนะครับ ทำได้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับใส่แหวนรองเข้าไปก่อน อย่างนี้ นะครับแล้วก็ bracket นะครับ สังเกตให้ด้านที่มีสเกลเนี่ยนะครับอยู่ติดกับ ตัว photogauge มันจะทำให้เราสามารถอ่านตำแหน่งของ photogauge ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็หมุนเข้าไป แบบนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ต้อง คือให้พอแน่นนะครับ ยังไม่ต้องให้แน่นจนเกินไป แล้วก็ ทำเหมือนกันกับตัวเกจ2นะครับสกรูแหวนรอง นะใส่เข้าไป แล้วก็ วางนี้ บางครั้งเนี่ยการวางในแนว นี้เนี่ยครับจะทำให้เราประกอบอุปกรณ์ ได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็สามารถปรับระยะห่างได้โดยที่ตัว photogauge เนี่ยถูกออกแบบให้ระยะห่างระหว่างเซ็นเซอร์ของ gate 1กับ gate 2เนี่ยเท่ากับระยะห่างระหว่างขอบล่างของ gate 1ไปถึงขอบล่างของ gate 2เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา set delta y ในการทดลองเนี่ยนะครับเราจะเซต ระยะห่างระหว่างขอบล่าง ของทั้ง2 gate โดยที่มี gate 1อยู่ด้านบนนะครับ ผมก็จะ เซตให้เช่น gate 1เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง 1.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับแล้วผมก็อย่างเช่นอยากจะทำการทดลองวัดเวลาของการตก มาสัก15เซนติเมตรเพราะฉะนั้นขอบล่างของเกจที่2เนี่ยผมจะเลื่อนให้ไปอยู่ที่ตำแหน่ง16เซนครึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าขอบล่างแถบบนเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง1เซนครึ่งนะครับ เลื่อนมาอย่างนี้ครับแล้วก็สังเกตให้ขอบเนี่ยตรงกับสเกล ที่เราต้องการพอดีนะครับแล้วก็ล็อก นะฮะให้พอแน่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ไขควงนะครับไขควงจะทำให้มันแน่นเกินไปด้วยซ้ำนะครับ แบบนี้นะครับตอนนี้เกจ1กับเกจ2เราเนี่ยห่างกัน15เซน นะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการยึด ชุดนี้นะครับเข้ากับ ตัวเสานะครับโดย ใช้สกรูแล้วก็น็อตหางปลานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นน็อตตัวที่สามารถใช้มือหมุนได้ง่ายนะครับ วิธีการเนี่ยคือเราจะประกอบเสาเนี่ยเข้าใกล้กับตำแหน่งของ เกจ1หน่อยนะครับเพราะว่าน้ำหนักส่วนใหญ่ของชุดการทดลองเนี่ยจะอยู่ที่เกจ1นะฮะเราก็จะ ใช้ตำแหน่งของเสาเนี่ยใกล้ๆกับตัวเกจ1หน่อยนะครับการ set up ของเราก็จะได้มั่นคงขึ้นนะ แล้วก็ ประกอบน็อตหางปลาเข้าไป นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ชุดทดลองของเราจะเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวฐานนี้นะครับ ผมก็ ให้ เสาสแตนเลสอันสั้นๆเนี่ยครับเราใช้แทนได้นะครับ แล้วก็ สามารถยึดกับตัวข้อต่อนี้ได้เหมือนกัน นะครับ คราวนี้เนี่ย เราก็ จะทำการยึด ตัว เสาเนี่ยนะครับ กับข้อต่อแล้วก็ stand นะครับ การทดลองนี้เนี่ยสามารถใช้กับตัวฐานที่แถมให้ไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยความที่น้ำหนักของการทดลองเนี่ยจะเยอะเราอาจจะต้องหาอะไรมารองเจ้าฐานเนี้ยอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะยึด ตัวนี้นะครับ เพื่อความสะดวกต่อการบันทึกภาพนะครับ ผมก็ จะ หมุนทิศทางของเจ้า โฟโตเกตเนี่ยให้ไปอยู่ ในแนวนี้ นะครับ นี่ โอเค ต่อไปเราก็ทำการเชื่อมต่อ gate 1เข้า gate 2โดยใช้สาย audio นะครับ เสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็สามารถ เสียบ power supply นะครับ พอเราเสียบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนเริ่มทำการทดลองเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ของการทดลองนี้เนี่ยคือการประกอบตัว ปล่อย นะครับ ลูกเหล็กเข้าไปนะฮะซึ่งจะประกอบด้วยฐานปล่อยนะครับ ตัว แม่เหล็กนะครับ แล้วก็ ลูกเหล็กนะครับ ผมจะ ประกอบเจ้าตัว ฐานปล่อยลูกเหล็กเนี่ยนะครับ เข้ากับ ด้านเซ็นเซอร์ของ gate หนึ่งนะฮะตัวฐานปล่อยเนี่ยจะมีสกรู2ตัว สกรูตัวบนเนี่ยไว้สำหรับ ยึด ปรับระดับ ของฐานปล่อยลูกเหล็กนะครับ แล้วก็สกรูตัวล่างเนี่ยใช้สำหรับยึดฐานปล่อยเนี่ยให้เข้ากับตัว gate หนึ่งนะครับ ผมก็เนี่ยนะฮะสวมเข้าไปง่ายๆเลยครับ เราจะสังเกตว่าบน ฐานปล่อยเนี่ยจะมีช่องสามเหลี่ยมอยู่นะครับ เราสวมเข้าไปโดยที่เล็งให้ช่องสามเหลี่ยมเนี่ยนะฮะตรงกับลูกศรแสดงตำแหน่งของเซ็นเซอร์ เมื่อตรงพอดีเราก็ล็อก นะฮะโดยใช้ตัวนี้นะครับสกรูตัวนี้ ให้แน่นนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องปรับ ให้แนวของเซนเซอร์ของ gate 1กับ gate 2เนี่ยตรงกันพอดี นะครับขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวรางยึดของเราเนี่ย บิดไปบิดมาเนี่ยนะครับลูกเหล็กเนี่ยจะตกผ่าน gate 1แต่ว่าตอนที่ตกเนี่ยมันจะไม่ผ่านเซนเซอร์ของ gate 2เพราะว่า gate 1กับ gate 2เราแนวไม่ตรงกัน นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเซตดีเนี่ยเราก็จะได้ผลการทดลองที่ดีนะครับถ้าเกิดเราเซตไม่ดีเนี่ยเราจะพบว่าผลการทดลองเนี่ยจะไม่แสดง ขึ้นมาในแอปพลิเคชันนะครับเพราะว่ามีการตัดแสงแค่ครั้งเดียว นะครับ ผมเนี่ยมักจะใช้ นะฮะลูกตุ้มเนี่ยนะครับแขวนกับเชือก แล้วก็เอามาทาบ นะครับ ตัว photogate นะครับแล้วก็สังเกตตรงช่องของเซนเซอร์นะครับหรือว่า emitter เนี่ย ให้แนวเชือกเนี่ยนะครับ ผ่านรูของเซนเซอร์ตัวที่1นะครับแล้วก็ให้ผ่านรูของเซนเซอร์ตัวที่2ด้วย นะตอนนี้เนี่ยใน setup ของผมเนี่ยไม่ผ่านนะฮะเซนเซอร์ตัวที่2เนี่ยอยู่เลยไปทางขวานะครับหรือว่าเลยไปด้านหน้านะครับผมก็เลื่อนนะฮะหมุน ตัว bracket เนี่ยนะครับ เบาๆนะครับ ให้แนวเชือกเนี่ยนะ ตัดผ่าน ตัวเซนเซอร์ที่1และที่2พอดี นี่ พอดีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าแนวของเชือกที่เป็นแนวดิ่งเนี่ยครับหลักการของลูกดิ่งเนี่ยทำให้ตัวเซนเซอร์เนี่ยอยู่ตรงกันพอดี นะครับแล้วตัว gate 1กับ gate 2ของเราเนี่ยนะครับปรับให้ ตั้งฉากกับแนวของ bracket ด้วยการเล็งแนวฐานกับสเกลเข้าด้วยกันเนี่ย นะครับ เรียบร้อยพอดีเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยจะได้องศาคือได้ฉากกันนะครับเราก็จะสามารถทำการทดลองที่ได้ผลการทดลองที่ดีนะผมวัดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเค นะครับ คราวนี้ เราจะเริ่มทำการ set up ตำแหน่งของลูกเหล็ก นะครับ คราวนี้ ในการทดลองเนี่ยเพื่อความง่าย ในการวิเคราะห์เนี่ยนะครับเราจะ ให้ u เท่ากับ0ในสมการให้ความเร็วต้นเท่ากับ0นั่นคือ ขอบล่างของลูกเหล็กเนี่ยจะอยู่ที่แนวแสงของเกต1พอดีพอเราปล่อยปุ๊บ ลูกเหล็กกำลังจะเริ่มเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะตัดแนวแสงพอดีแล้วเราก็เริ่มจับเวลาใช่ไหมฮะแล้วก็ไปตัดแนวแสงของเกตตัวที่2ก็เป็นการหยุดจับเวลา นะครับ วิธีการ set up เนี่ยคือเราต้องเริ่ม เปิด photogate ก่อนนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ เอาตัวแม่เหล็กเนี่ยครับวางไว้บน ตัวฐานยึดเนี่ยนะครับแล้วก็ เอาตัวลูกเหล็กเนี่ยนะครับแปะไปใต้ฐานยึดนะครับ ตัวลูกเหล็กเนี่ยกับตัวแม่เหล็กเนี่ยจะดูดกัน น้อยมากๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้แรงแม่เหล็กเนี่ยไปมีผลกับการเคลื่อนที่ของลูกเหล็ก นะครับ คราวนี้เนี่ย เราปรับให้ตัวก้นของลูกเหล็กเนี่ยตรงกับแนวแสงพอดีด้วยการ เลื่อน ตัวฐานเนี่ยครับพร้อมลูกเหล็กเนี่ยนะครับ ลงไป จนกระทั่งไฟเนี่ยขึ้นสีแดงนะครับไฟแสดงสถานะของเกจหนึ่งขึ้นสีแดงก็คือตอนนี้ลูกเหล็กเนี่ยปิดแนวแสง แล้วคราวนี้เนี่ยเราเลื่อนลูกเหล็กขึ้นช้าๆนะฮะเลื่อนฐานลูกเหล็กเนี่ยขึ้นช้าๆจนกระทั่งไฟสีแดงเนี่ยดับไปกลายเป็นไฟสีเขียว พอดีเป๊ะนะครับณตำแหน่งนี้เนี่ยคือ ตัวก้นลูกเหล็กเนี่ยจะอยู่ตรงที่แนวแสงของเกจที่1พอดี นะครับ คราวนี้เราก็สามารถทำการปล่อยลูกเหล็กได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องสแกนการทดลองนี้เพิ่มเข้าไปใน phyphox นะครับ ใช้ QR code ในคู่มือนะครับ เพิ่มการทดลอง Add experiment by QR code นะครับแล้วก็เอา QR code ใส่เข้าไป เชื่อมต่อกับ PhotoGate นะครับ แล้วก็ เริ่มบันทึกผลการทดลองนะครับ เรา ก็อาจจะต้องใช้ อะไรมารับลูกเหล็กหน่อยนะครับมันจะได้ไม่กลิ้งหายไปที่ไหน ผมก็จะ ปล่อยวิธีการปล่อยนี่คือให้ดึงตัว ก้านแม่เหล็กเนี่ยนะครับขึ้นในแนวดิ่งนะครับ ในแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะแสดงเวลา 1 ค่าเวลานะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมอ่านเป็น 175.75 millisecond นะครับเวลาที่ได้เนี่ยก็คือเป็นเวลาที่ ลูกเหล็กเนี่ย เริ่มจับเวลาตอนที่ลูกเหล็กเนี่ย เคลื่อนที่ผ่าน gate ที่1นะฮะแล้วก็หยุดจับเวลาตอนที่ลูกเหล็กเนี่ยเคลื่อนผ่าน gate ที่2นะครับ แล้วก็ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เนี่ยคือจำนวนครั้งที่ลูกเหล็กเนี่ยตัดผ่าน gate นะครับก็คือ2ครั้งก็คือผ่าน gate 1ครั้ง gate 2ครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าผมเอานิ้วสะกิดผ่าน ตัว gate สักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวจำนวนการตัดผ่านจะเป็น 3 เป็น 4 แต่ว่าตัว t เนี่ยจะไม่เปลี่ยนเพราะว่าการกระดอนกลับของลูกเหล็กในกรณีที่เราไม่มีอะไรรองเนี่ยครับเราเป็นไปกระทบโดนกับเกจ2อีกครั้งหนึ่งแล้ว ค่าเวลาเราอาจจะเปลี่ยนใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะ ทำให้ค่าเวลาเนี่ยแสดงเฉพาะการตัดผ่านเกจแค่ 2 ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมลองทำการทดลองอีกครั้งหนึ่งผมกด reset นะครับ เอาแม่เหล็กนะครับกับลูกเหล็กมาประกบกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เราประกบลูกเหล็กเนี่ยมือเราก็จะตัดผ่านเกจใช่ไหมฮะเราต้อง reset ใหม่ นะแล้วก็ปล่อยลูกเหล็ก นะ 172.27 นะครับเลื่อนกับครั้งแรกไปประมาณ 2-3 millisecond นะครับเป็นปกติ ในการทดลองเนี่ยนะครับเราก็จะทำการปล่อยหลายๆ ครั้งนะฮะเพื่อหาค่าเฉลี่ยแล้วก็การกระจายของค่าเวลาที่ได้นะครับแล้วเราก็ปรับ ระยะห่างด้วยการเลื่อนเกจ2นะครับลงหรือขึ้น นะฮะที่หลายๆค่าแล้วก็ดูว่าเวลาที่ลูกเหล็กใช้ในการตกเนี่ย มีค่าเท่าไหร่แล้วก็นำไปวิเคราะห์ผลการทดลองตาม วิธีที่แนะนำในคู่มือ นะครับ ก็สำหรับการทดลองการตกอย่างเสรีของวัตถุนะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้สนุกกับการทดลองครับ